ผมจ่าสิบเอกบุญเลิศหมีนาคเป็นนายทหารเวรประจำกองพันซ่อมบำรุงที่ 23 ในระหว่างปฏิบัติหน้าที่เป็นการปกติครับ
ทำความเคารพรองผู้บัญชาการกองบัญชาการทหารบกที่ 3ประธานในพิธี หมดห้อง กับผมร้อยตรีอนุวัฒน์สมมาตรเป็นผู้ควบคุมแถวได้นำกำลังพลได้นำเยาวชนรุ่นใหม่ต้านภัยยาเสพติดมากระทำพิธีตามโครงการรณรงค์ประชาสัมพันธ์ป้องกันยาเสพติดในหน่วยทหารจำนวน 30 คนบัดนี้พร้อมแล้วครับ
ครับเรียนท่านรองผู้บัญชาการกองบัญชาการที่เคารพ เนื่องจากปัจจุบันเยาวชนไทยต้องเติบโตท่ามกลาง ความปัญหาความขัดแย้งมากมาย ตลอดจนกระแสโลกาภิวัตน์ที่เต็มไปด้วยความหลากหลายสลับซับซ้อนและเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว นะครับปัญหาสำคัญหนึ่งในกับการ สังคมโลกาภิวัตน์นะครับคือปัญหาเรื่องยาเสพติดซึ่งเป็นปัญหาที่สำคัญนะครับซึ่งมีผลกระทบ และเป็นภัยสังคม ต่อความมั่นคงของประเทศ นะครับรัฐบาลได้กำหนดให้การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดเป็นวาระแห่งชาติ และกำหนดยุทธศาสตร์พลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติดเพื่อให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องยึดเป็นหลักในการขับเคลื่อน งานแก้ไขปัญหายาเสพติดโดยมอบหมายให้กองทัพบก ซึ่งเป็นหน่วยงานหลักในการรับผิดชอบแผนการสร้างภูมิคุ้มกัน และสร้างระบบป้องกันเฝ้าระวัง และแก้ไขปัญหายาเสพติดในชุมชนทหาร ทั้งนี้กองทัพบกได้ตระหนักเห็นถึงความสำคัญของปัญหาดังกล่าวและมีความคิดให้มีการรณรงค์ประชาสัมพันธ์ป้องกัน ในหน่วยทหารโดยมุ่งเน้นที่แก้ไขปัญหายาเสพติดจริงจัง กองพันซ่อมบำรุง 23 บัญชาการยุทธที่ 3 ได้รับมอบหมายให้จัดการอบรมเยาวชนประกอบด้วย 5 วิชาหลักได้แก่ ความรู้ยาเสพติดประเภทอันตรายและของยาเสพติด หัวข้อวิชาเยาวชนกับการป้องกันยาเสพติดให้โทษ หัวข้อวิชาวิธีการปฏิเสธที่จะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด การแบ่งกลุ่มสัมมนาความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับยาเสพติด และการนำเสนอของแต่ละกลุ่มซึ่ง จัดให้มีจำนวนกลุ่ม 5 กลุ่มกลุ่มละ 1 หัวข้อ เพื่อเป็นเกียรติแก่ผู้ร่วมพิธีและเยาวชนผู้เข้ารับการอบรม ผมขอเรียนเชิญ ท่านรองผู้บัญชาการกองบัญชาการยุทธศาสตร์ได้กรุณากล่าวให้โอวาทและกล่าวเปิดโครงการ อบรมเยาวชนคนรุ่นใหม่ต้านภัยยาเสพติดประจำปีงบประมาณ 2557 ต่อไปครับ
ท่านผู้บังคับกองพัน ผู้เข้าร่วมพิธีตลอดจน เยาวชนรุ่นใหม่ที่มาเข้ารับการอบรมในวันนี้ นะครับ ผมรู้สึกเป็นเกียรติและมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดการอบรมในวันนี้ให้ผมพันเอกศักดาเจียมสกุลภารองผู้บัญชาการมาเป็นประธานในพิธีแทน จากคำกล่าวรายงานของผู้บังคับกองพันนะก็จะเห็นได้ว่า ปัญหายาเสพติดนะเป็นปัญหาสำคัญ ซึ่งระดับชาติเนี่ยรัฐบาล ได้ประกาศจะต่อสู้อย่าง สู้ยิบตานะโดยจัดตั้งศูนย์สปปส.ของชาตินะขึ้น ระดับกองทัพบกก็มีศูนย์ประสานงานพลังยาเสพติด ของกองทัพบก ระดับกองบัญชาการช่วยรบที่3ก็มี อันนี้ที่ ลูกๆมาในวันนี้ก็เป็น ของสปปส.ของกองพันนะที่จะต้องดำเนินการ และตั้งชื่อโครงการว่าโครงการเยาวชนรุ่นใหม่ต้านภัยยาเสพติดนะเพราะนั้นเราเป็นคนรุ่นใหม่ นะก็อย่าพยายามเข้าไปยุ่งไปเกี่ยวกับยาเสพติด บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ผมขอเปิดโครงการ เยาวชนรุ่นใหม่ป้องกันภัยยาเสพติด ของกองพันซ่อมบำรุงที่ 23 ประจำปี 2557 ณ บัดนี้
คนต้อง พนมมือ มือลง นั่ง
เอาผู้ชายก่อนสวัสดีครับ เอาผู้หญิงมาดูใครจะดังกัน สวัสดีครับ เดี๋ยวมาท่องกลอนตาม เอาเป็นอาหรือเป็นลุงดี ดูสีหน้าดูสีหน้า เป็นอา เอาแสดงว่า ความรู้เรายังด้อยเร่งศึกษา เมื่อเติบใหญ่เราจะได้มีวิชา เป็นเครื่องหาเลี้ยงชีพสำหรับตน ได้ประโยชน์หลายสถานเพราะการเรียน จงภาคเพียรไปเถิดจะเกิดผล ถึงลำบากตรากตรำก็จำทน ถ้ามีนี่น่ารักน่ารักน่ารัก เอามือลง ยกมือขวา ยกมือขวา ยกมือขวานี่ที่ข้างขวา
ซ้ายก็มีคนจอง ขวาก็จูงมือกัน ฉันก็ยังต้องว่างเปล่าเหมือนเดิม ร้างมันนานเกินไป คนนั้นจะเป็นใคร ฟ้าไม่มีเวลาตอบฉันเลย อยากจะขอเจอคนดีๆแค่สักคน บนถนนที่มันยังมีแต่ความเหงา โปรดสงสารหัวใจที่ทนเหงาไม่ค่อยได้ อยากโดนใครเป็นเจ้าของเต็มที่ รักกันที่คนโสดที่ใจดีๆมีหรือเปล่าหัวใจต้องใช้กับใครเก็บไว้ไม่เคยได้ใช้งาน อยากเป็นคนมีเจ้าของเต็มที่หาเป็นปีแต่จะเป็นใครกันดีเธอหรือเปล่าที่มาพอดีกับใจกับรักที่มันมีเพียงแค่คำเดียว ที่รอจะใช้กันสองคน ยิ้มเขาก็ไม่มอง ทักเขาก็ไม่คุย ทำเอาใจฉันหายตั้งหลายที ต้องเหงาไปถึงเมื่อไร ฟ้าถึงจะเข้าใจ หาเวลาเอาใจใส่ฉันที อยากจะขอเจอคนดีๆแค่สักคน บนถนนที่มันยังมีแต่ความเหงา โปรดสงสารหัวใจที่ทนเหงาไม่ค่อยได้ อยากโดนใครเป็นเจ้าของเต็มที่ รักกันที่คนโสดที่ใจดีๆมีหรือเปล่าหัวใจต้องใช้กับใครเก็บไว้ไม่เคยได้ใช้งาน อยากเป็นคนมีเจ้าของเต็มที่หาเป็นปีแต่จะเป็นใครกันดีเธอหรือเปล่าที่มาพอดีกับใจกับรักที่มันมีเพียงแค่คำเดียว ที่รอจะใช้กันสองคน อยากโดนใครเป็นเจ้าของเต็มที่รักกันที่คนโสดที่ใจดีๆมีหรือเปล่าหัวใจต้องใช้กับใครเก็บไว้ไม่เคยได้ใช้งาน อยากเป็นคนมีเจ้าของเต็มที่หาเป็นปีแต่จะเป็นใครกันดีเธอหรือเปล่าที่มาพอดีกับใจกับรักที่มันมีเพียงแค่คำเด
ทั้งหมด 24 แผงีด้วยกันค่ะ
ยว
ด้านหลังก็คือวิหารพระเจ้าห้าสิบพานนะคะเป็นพระที่อยู่ในรูปของโลงศพมีพระบาทยื่นออกมา
คือเราได้ใช้กันสองคน
เรียกว่าปางอัฐมีบูชาค่ะ กราบไปที่พื้น3ครั้งนะคะ แล้วก็นำหน้าผากไปแตะที่พระบาทของท่านอธิษฐานสิ่งใดจะประสบความสำเร็จค่ะ ซ้ายมือค่ะยกมือกราบไหว้กันได้เลยนะคะ ด้านในพระโบสถประดิษฐานหลวงพ่อโตค่ะกราบไหว้แล้วจะได้เป็นใหญ่เป็นโตนั่นเองค่ะ พระโบสถแห่งนี้นะคะสันนิษฐานว่าเป็นพระโบสถที่สมเด็จพระนเรศวรนะคะ ออกบวชหรือว่าออกผนวดด้วยนั่นเองค่ะ นอกจาก103 ปัจจุบันเปลี่ยนจากทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 24 เป็นทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 12 ไปแล้วนะคะ ถนนมิตรภาพแห่งนี้ค่ะ แล้วก็ถนนเส้นนี้นะคะ ยังนำพาน้องๆทุกคนนะคะ ไปเข้าสู่แหล่งท่องเที่ยวนะคะ ของจังหวัดพิษณุโลกได้หลายที่ค่ะ ตรงไปอีกประมาณ 10 กว่ากิโลเมตรนะคะ จะเป็นในเรื่องของพาน้ำตกปอยนะคะ อุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าค่ะ ส่วนทางด้านหน้านะคะวันนี้มหกรรมรถติดหรือเปล่านะคะ เพราะว่าอยู่ในช่วงของใกล้ๆจะเที่ยงด้วยนะคะ หลายคนก็พักนะคะ ออกมารับประทานอาหารกลางวันกันนั่นเองนะคะ ด้านหน้าของเรานะคะ ซ้ายมือก็จะเป็นห้างของคนเมืองนั่นของคนเมืองพิษณุโลกนะคะ เป็นห้างแรกของเมืองพิษณุโลกบันไดสองฝั่งสำหรับประชาชนทั่วไปค่ะ ก็เลยเป็นที่มาของคำว่าปีนบาทใส่โบสถ์หรือเปล่าคะ ปีนโบสถ์ใส่บาตรนั่นเองนะคะบางทีเราอ่านกันเพี้ยนๆมันคล้ายๆกันนะคะ เป็นที่มาของคำว่าปีนโบสถ์ใส่บาตรค่ะ มองขึ้นไปบนหลังคาเห็นมีพญานาคสามเศียรหรือว่าสามหัวค่ะ แตกต่างจากวัดอื่นที่เป็นในเรื่องของช่อฟ้าใบละกาหางหงส์ค่ะ ถัดมานะคะสำหรับใครที่ปวดแข้งปวดขานะคะ ไปรอดเรือสัก3รอบ9รอบค่ะ เรือน้องทุกคนได้เห็นทางด้านขวามือนะคะ
รับเสด็จ
ภาพนูนสูงอยู่บนหลังม้าอาแซบุนกี้อายุ 72 ปีกองทัพพม่าค่ะ ส่วนทางด้านซ้ายมือนะคะ อยู่บนหลังม้าเจ้าพระยาจักรีอายุ 39 ปีกองทัพไทยค่ะ ที่ไม่สามารถขนไปได้ก็คือพระยืนปางห้ามญาติองค์สีขาวนะคะ ท่านรัชกาลที่ 3 นะคะ เห็นว่าวัดนี้ถูกปล่อยให้เป็นวัดรกร้างค่ะ ก็เลยอัญเชิญพระยืนปางห้ามญาตินี้นะคะ ไปประดิษฐานอยู่ที่วัดสระเกศหรือว่าวัดภูเขาทองค่ะ ท่านรัชกาลที่ 4 ค่ะ ก็เลยตอกแล้วไปติดกับแนวเขตของพระราชวังจันทร์อย่างที่เราเห็นอยู่ค่ะ จึงได้สั่งให้กรมศิลปากรมาตรวจสอบย้ายออกไปเมื่อปีพ.ศ. 2548 ค่ะด้านขวามือนะคะ ก็คือศาลสมเด็จพระนเรศวรที่ด้านในประดิษฐานรูปหล่อขององค์ท่านมีขนาดเท่ากับองค์จริงอยู่ในท่าสุวรรณพิงคารหลังน้ำทักษิโณทกประกาศอิสรภาพที่เมืองแกลงค่ะ ต้นโพนะคะ อายุกว่า 700 ปีสั่งตัดมา
Ooh, yeah.
กระวนกระวายคิดถึงเท่าไรก็ไม่ถึงเขา จะเป็นจะตายทุรนทุรายสุดท้ายก็เหงาภาพเขานั้นทำเราเจ็บปวดแค่ไหนที่ต้องเก็บความรักนี้ไว้ในใจ
คงตาให้นอนกอดหมอนทุกคืนต้องฝืนทุกครั้ง เธอคงรักใครที่ไม่ใช่เราอย่าเอาแต่ฟังอย่าไปคิดให้เกินตัวอย่าไปรักให้เปลืองใจ ยังไงก็คงไม่มีทาง
ฉันได้แต่ อยู่ใกล้เขา มุมที่เขาจะมองไม่เห็นฉันแล้วรำคาญจะมีไหมสักวันหนึ่งแววตาเธอนั้นจะเปลี่ยน สะท้อนภาพคนไกลๆอย่างฉัน
ได้แต่มองเธอข้างหลังตรงที่เดิมอยู่ซ้ำๆได้แต่ส่งใจไปรั้งหวังให้เธอมองหันมาเป็นแค่เพียง